Malada มีโครงการที่พักเพื่ออยู่อาศัยทั้งหมด ห้า โครงการ ได้แก่ โครงการแรก Malada โฮมแอนด์รีสอร์ท เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีพื้นที่กว่า ยี่สิบหก ไร่ แบ่งออกเป็นอาคารพาณิชย์ บ้านเดี่ยว บ้านแฝด ทาวน์โฮม โฮมออฟฟิศ โดยทั้งหมดออกแบบในสไตล์โมเดิร์นมินิมอลลิสต์ ทำให้โครงการนี้มีดีไซน์ที่โดดเด่นและล้ำสมัยอย่างแท้จริง ทำเลที่ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่ เดินทางสะดวก ใกล้แหล่งสถานที่ท่องเที่ยว ร้านค้า และชุมชน โครงการถัดไป M-Town Home Office Style Modern Shop House โดยโครงการนี้ได้นำเสนออาคารพาณิชย์ สาม ชั้นครึ่ง ตึกหน้ากว้างสูงสุดกว่า เจ็ด เมตร มีพื้นที่ใช้สอยกว่า สองร้อย ตารางเมตร ตั้งอยู่บนทำเลย่านธุรกิจ ใกล้กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และถนนนิมมานเหมิน ซึ่งเป็นถนนหลักและแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของเชียงใหม่ จึงเป็นทำเลทองสำหรับธุรกิจหลากหลายประเภท เช่น คาเฟ่ ออฟฟิศ ห้างร้านต่างๆ อีกทั้งมีพื้นที่จอดรถในโครงการมากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งเหล่านี้ทำให้ M-Town นั้นโดดเด่นเหนืออาคารพาณิชย์ทั่วไป โครงการที่ สาม Play Condominium ตั้งอยู่บนถนนห้วยแก้ว โครงการอยู่เยื้องกับห้างเมย่า ใกล้กับติ้งปาร์ค ห่างจากสนามบินเพียง สิบห้า นาที โครงการมีทั้งหมด เจ็ด ชั้น จำนวน หกสิบห้า ยูนิต พิเศษกับ Sky Lobby ชั้นดาดฟ้า มีทั้งห้องสมุด ฟิตเนส ซาวน่า และสระว่ายน้ำ เห็นวิวดอยสุเทพ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และที่จอดรถมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โครงการนี้ได้รับการตอบรับจากลูกค้าอย่างดีเยี่ยม จึงปิดการขายทั้ง หกสิบห้า ยูนิต ไปเรียบร้อยแล้ว โครงการที่ สี่ Malada เมส ซึ่งนำเสนอที่พักอาศัยทันสมัย ภายใต้แนวคิด Modern Life Modern Living ประกอบไปด้วยทาวน์โฮม สาม แบบ และอาคารพาณิชย์ทันสมัย ทำเลตั้งอยู่ใกล้ย่านธุรกิจ แหล่งช้อปปิ้ง และโรงเรียนนานาชาติ คลับเฮาส์ของโครงการมีสระว่ายน้ำระบบเกลือ ห้องออกกำลังกายฟิตเนส และสวนสาธารณะภายในโครงการ โดยทาวน์โฮมยูนิตมาตรฐาน หน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตร เหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ด้วยฟังก์ชันที่เหนือกว่าบ้านเดี่ยว โครงการที่ ห้า Malada แม่ริม บ้านสไตล์โมเดิร์นวินเทจ โอบล้อมด้วยวิวภูเขา ติดกับสนามกอล์ฟกรีนวัลเล่ บ้านเดี่ยว แปดสิบเอ็ด ยูนิต สาม รูปแบบ Luxury Melody Smile บ้านเล่นระดับ ฟังก์ชันครบครัน พร้อมที่จอดรถ สอง คัน โดดเด่นกับบ้านหลังใหญ่ที่มีโถงสูงจากพื้นถึงฝ้า แปดจุดสอง เมตร นอกจากนี้ ภายในโครงการยังมี bike lane ให้ทั้งหมด เจ็ด จุด คลับเฮาส์แบบกึ่งในร่ม มีฟิตเนส และห้องสมุดที่ออกแบบให้ลอยตัวอยู่เหนือสระว่ายน้ำ ซึ่งโครงการ Malada แม่ริม ได้รับรางวัลบ้านจัดสรร อนุรักษ์พลังงานดีเด่น จากกระทรวงพลังงาน ปี สองพันสิบแปด อีกด้วย Malada ใส่ใจตั้งแต่การเริ่มต้นการออกแบบบนกระดาษ เพราะเราตั้งใจจะนำเสนอบ้านคุณภาพ ดีไซน์เยี่ยม ภายใต้ฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน ให้แก่ลูกค้าทุกท่าน เราคัดสรรวัสดุคุณภาพมาตรฐานสากล เช่น เอส ซี จี Toto Cotto Jotun American Standard Tostem และอีกหลากหลายแบรนด์ชั้นนำ Malada จึงเป็นโครงการเดียวในเชียงใหม่ ที่มีการรับประกันโครงสร้างบ้านถึง เจ็ด ปี นับตั้งแต่วันโอนกรรมสิทธิ์ Malada ขอเสนอหนึ่งแคมเปญที่น่าสนใจ Try Out แคมเปญทดลองอยู่ในบ้านจริง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนตัดสินใจเป็นเจ้าของที่โครงการ Malada เมส ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดี มีทั้งดารา ศิลปิน และลูกบ้านที่สนใจ ได้มาทดลองนอนกันอย่างคับคั่ง และเราก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ในอนาคต Malada จะมีโครงการคุณภาพที่พร้อมนำเสนอแก่ท่านอีกมากมายหลายโครงการ Malada Make Life Complete.